ข้อ23ครับ121คูณ120ลบด้วย120คูณ119บวกด้วย119คูณ118ลบ118คูณ117บวกไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายบวกด้วย3คูณ2ลบ2คูณ1มีค่าเท่าไหร่ A 3660 B 3790 C 7320และ D 14640ข้อนี้ต้องดูครับมันเป็น ลบแล้วก็บวกลบไปเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วตรงนี้มันมีของวงเล็บนี้มี120เหมือนกันเชื่อมกันอยู่2วงเล็บนี้มี118เหมือนกันเชื่อมกันอยู่ทั้งนั้นถ้าสมมุติว่าเรามองทีละก้อนเป็นก้อนของ2วงเล็บอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้ภายในมันบวกกันลบกันอยู่แล้วข้างนอกมันบวกกันนะครับ ดังนั้นข้างในวงเล็บนี้ครับถ้าเราดึง120ออกมาเป็นตัวประกอบร่วมนะครับ เราจะได้ว่าเป็น120นะครับคูณกับข้างในครับดึง120ออกมาข้างนอกครับเหลือเป็น121ดึง120ออกมาข้างนอกเหลือเป็น119นะครับเราดึงออกมาได้นะครับลองคูณกระจายเข้ามาค่ามันก็เท่าเดิมถูกไหมครับเป็น120คูณ121ลบด้วย120คูณ119ค่าเท่าเดิม ตรงนี้เช่นกันครับเราดึง118ออกมาครับเป็นบวกด้วย118คูณกับ ดึงออกมาเหลือข้างในวงเล็บเป็น119ลบ117นะครับ บวกไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายแล้วเราดึง2ออกมาครับกลายเป็น2คูณด้วยข้างในวงเล็บเหลือเป็น3ลบ1นะครับ ต่อมาครับเราจัดการในวงเล็บตรงนี้นะครับแต่ละก้อนเป็น120คูณด้วย2ถูกไหมครับ121ลบ119เป็น2ต่อมาครับบวกเป็น118คูณด้วย119ลบ117เป็น2เช่นกัน บวกไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายครับก็ได้เป็น2คูณด้วยในวงเล็บ3ลบ1ก็เป็น2ดังนั้นจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าข้างในวงเล็บเนี่ยครับ ของทุกก้อนเป็น2เหมือนกันดังนั้นเราดึง2ออกมาได้ครับเป็น2คูณกับ120บวก118บวกไปเรื่อยๆจนถึง2เห็นไหมครับว่ามันเป็นผลบวกของจำนวนคู่ เรียงต่อกันถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราดึง2ออกมาอีกทีนึงครับดึง2มาข้างนอกเป็น2คูณ2เป็น4ถูกไหมครับข้างในวงเล็บเหลือ60บวกด้วย59บวกไปเรื่อยๆจนถึง1นะครับเห็นไหมครับเราดึง2มาอีกทีนึงกลายเป็นผลบวกของจำนวนนับตั้งแต่1ถึง n เป็น60นะครับดังนั้นเราใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับที่บอกว่าผลบวกจำนวนนับตั้งแต่1ถึง n เป็น n คูณ n บวก1ส่วน2นะครับข้างในวงเล็บนี้ n ก็เป็น60นั่นเองครับก็คือจะได้เป็น4คูณด้วย n ครับ n คือ60 n บวก1คือ61หารด้วย2นะครับ2ตัด4เป็น2ถูกไหมครับ60คูณ61เป็น3 6 6 0นะครับแล้วคูณด้วย2ข้างหน้านะครับเป็น0คูณด้วย2 3 7,320นะครับตอบตัวเลือก C นั่นเองนะครับ ข้อนี้ครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ เราลองสังเกตดูนะครับว่ามันเป็น ลบใช่ไหมแล้วก็บวก แล้วมันก็ลบแล้วก็บวกไปเรื่อยๆดังนั้นถ้าสมมติว่าเราลองจับคู่ดูนะครับทีละคู่เราเห็นว่ามันดึง120ออกมาได้ตรงนี้ดึง118ออกมาได้เราก็ดึงออกมาครับข้างในก็จะเหลือ121ลบ119แล้วก็ข้างในวงเล็บนี้มันก็หาลบกันนะครับเหลือเป็น2เท่ากันทุกวงเล็บดังนั้นเราดึง2ออกมาข้างหน้าได้เป็นผลบวก2คูณด้วยผลบวกของจำนวนคู่ดังนั้นถ้าเราเจอผลบวกของจำนวนคู่เราดึง2ออกมาอีกทีนึงก็กลายเป็นผลบวกของจำนวนนับแล้วก็ใช้สูตร n คูณ n บวก1ส่วน2เข้าไปแทนนั่นเองนะครับ
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย